สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ปีเตอร์สวัสดี เอฟ ซี ก่อนลูก สวัสดีครับ ปีเตอร์แม่เข้าโรงพยาบาลหลายวันนะคะ นับหนึ่งเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะคะ ซึ่งรุนแรงมากเลยค่ะ แล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลมาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะคะ แล้วมาถึงวันนี้ได้ได้กี่วันแล้วเนี่ย พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะไปนอนอยู่ห้าวันนะคะ แล้วก็ปล่อยพี่ปีเตอร์ทิ้งไว้ แล้วก็กลับมานะคะ น้ำตาของพี่ปีเตอร์คลอเลยนะคะ น่าสงสารมาก รอคอยแม่มาทุกวันใช่ไหมลูก รอคอยมาทุกวัน เออ นั่นแหละ แม่กลับมาแล้ว แต่ปีเตอร์ก็น่าจะผอมลงนะคะ ทุกคน น่าสงสารมากเลย อยู่คนเดียวเนาะ ที่โรงพยาบาลเขาไม่ให้ ไม่ให้เอาพี่ปีเตอร์ไปด้วยนะคะ อัปเดตรายการอาการของแม่หายแล้วนะคะ ทุกคนอ่ะพี่ปีเตอร์สวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูก พี่ปีเตอร์แม่มาแล้วอืม นี่ค่ะ แมวก็เปรียบเสมือนคนในครอบครัวของเรานะคะ รักปีเตอร์รักปีเตอร์ปีเตอร์รักแม่ไหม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 หอมแก้มแม่ก่อนหอมแก้มกันก่อนหอมแก้มกันก่อน ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้น้ำหนึ่งหายเร็วๆนะคะ ตอนนี้ก็อาการก็จะเต็มร้อยแล้วจะหายแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับ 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 เอามาใช่ไหม เออ ดูกล้อง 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 เป็นไง อ้อนแม่ ไปก่อนครับ บ๊ายบายค่ะ